เรียกว่าสวยจนสะดุดทุกสายตาจริงๆสำหรับนางเอกขวัญใจแฟนๆ อย่าง ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ล่าสุดใช้เวลาวันสบายๆ ของเธอ แบบเรียบง่าย แต่กลับสร้างกระแสฮือฮาทั่วโซเชียล เพียงแค่โพสต์ภาพขณะนั่งกินบะหมี่ริมทางธรรมดาธรรมดา แต่ความไม่ธรรมดาคือ ความสวยที่กินขาดทุกองค์ประกอบ บอกเลยว่าแค่ช็อตเดียวก็ทำให้คนทั้ง ไอ จี ต้องหยุดเลื่อนแล้วซูม แม้จะเป็นร้านบะหมี่ป๊อกๆแบบสตรีทฟู้ดธรรมดา แต่ใบเฟิร์นกลับเปล่งประกาย จนหลายคนถึงกับอยากรู้พิกัดร้านทันที เพราะแคปชั่นของเจ้าตัวที่ว่า เมื่อเจอมื้อเย็นที่ใช่ทำให้หลายคนเชื่อว่า นอกจากร้านนี้จะอร่อยจริง ยังมีพลังเสน่ห์ที่ทำให้นั่งกินข้างทาง ก็ดูเหมือนถ่ายแบบแฟชั่นได้ในทันที ลุควันนั้นของใบเฟิร์นจัดเต็มด้วยความสดใส แต่ไม่เวอร์ ชุดเรียบๆ แต่งหน้าเบาๆ แต่กลับทำให้ทุกช็อตดูเหมือนฉากในหนังรักเกาหลี บวกกับบรรยากาศริมทางที่ธรรมดา แต่กลายเป็นความละมุนลงตัว หลายคนคอมเมนต์กันสนั่นว่า ใช้คำว่าสวยเปลืองไปแล้ว แม่ หรือถ้าจะสวยขนาดนี้ ร้านธรรมดาก็กลายเป็นแลนด์มาร์คได้ทันที และนี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหน อยู่ในลุคไหน ก็ยังทำให้คนรักมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเป็นคนดังที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย กินข้าวข้างทางได้อย่างเป็นธรรมชาติแบบนี้ ยิ่งทำให้หลายคนหลงรักเข้าไปอีก